สวัสดีครับผมบอยครับบอยเป็นที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดนะครับอยู่ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับวันนี้ครับบอยนำรถยนต์ Ford Ranger นะครับรุ่น XLT เกียร์ออโต้นะครับ4ประตูนะครับราคาขายอยู่ที่ 902,000 บาทนะครับเป็นสีขาวนะครับคันนี้มีความพิเศษก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าบอยแต่งอะไรบ้างนะครับถ้าลูกค้าสนใจนะครับที่จะออกรถยนต์ฟอร์ดนะครับก็สามารถที่โทรเข้ามาปรึกษาบอยได้นะครับเบอร์บอยนะครับ086นะครับ323 2518นะครับก็เดี๋ยวมาดูนะครับคันนี้มีความพิเศษแตกต่างจากรุ่นอื่นยังไงนะครับ ก็ เริ่มจากด้านบนนะครับบอยใส่สกู๊ปนะครับทรงฟิตนะครับจะมีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ตัวสกู๊ปเนี่ยทำสีเดียวตัวรถนะครับพร้อมกับตัดเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็มีครีบนะครับ ตัวสัญลักษณ์นะครับจะเป็นรูปโลโก้แรดนะครับสีขาวนะครับตรงนี้ลูกค้าก็สามารถที่จะเลือกสีได้นะครับ แล้วก็ตัวชุดหน้านะครับชุดกันชนเนี่ยจะเป็นชุดกันชนหน้า F150 นะครับปกติแล้วเนี่ยชุดกันชนหน้า F110 เนี่ยตัวกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นอักษรคำว่า Ford นะครับแต่คันนี้มีความพิเศษก็คือจะเป็นตัว รังผึ้งนะครับใส่ ตัวโลโก้ม้าเข้าไปนะครับสีโครเมียมนะครับแล้วก็จะมีไฟ LED 3 จุดนะครับที่ลูกค้าเห็นอยู่นะครับตัวชุด F150 นะครับชายด้านล่างจะทำสีดำด้านนะครับพร้อมกับตัวตัดขอบเนี่ยจะเป็น สี บรอนซ์นะครับ ตัวรถนะครับ XLT เรานะครับก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ตัวชุด F150 นะครับจะมีไฟหรี่นะครับตัว C สีขาวแบบนี้นะครับให้กับ รถลูกค้านะครับ ส่วนไฟหน้านะครับตัวนี้บอยอัปเกรดนะครับเป็นไฟหน้าที่ทำตัววงแหวนเพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็ red eye นะครับคือไฟสีแดงข้างในนะครับแล้วก็ตัวครีบมัดแตงกับไฟวิ่งกลางวันครับก็จะเป็น2 step นะครับเวลาเปิดไฟหรี่เนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับแต่ว่าถ้าเปิดไฟเลี้ยวนะครับจะเป็นสีส้มลักษณะนี้นะครับ ก็เรียกว่าสวยงามมากเลยนะครับอัปเกรดมาให้นะครับแล้วก็ตัวครอบนะครับครอบ ไฟหน้านะครับเป็นสีดำด้านนะครับตัวไฟหน้าเนี่ยต้องบอกว่า จะสามารถที่จะเปิดปิดแบบอัตโนมัติได้ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะครับตรงคิ้วล้อนะครับตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อนะครับ6 นิ้วนะครับจะเป็นทรงเดียวกับ Raptor นะครับปกติเนี่ยทรง ของชุด F เนี่ยจะเป็นคนละทรงกับตัวนี้นะครับตัวนี้ เราทำ แต่งติดตั้งแบบพิเศษนะครับสั่งพิเศษมานะครับก็จะทำเป็นทรงแบบของคิ้วของ Raptor นะครับแล้วก็ตัวคิ้วเนี่ยจะไม่ได้เจาะ ตัวถังรถลูกค้าแต่อย่างใดนะครับจะใช้จุดยึดเดิมทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ตัวล้อนะครับจะถูกเปลี่ยนใหม่นะครับล้อจะเป็นล้อขอบ 18 นะปกติเนี่ยตัว XLT เนี่ยจะเป็นล้อขอบ 17 นะครับก็ต้องบอกว่าตัวนี้จะเปลี่ยนเป็น แม็กลายดอกไม้นะครับสีดำตัดขอบสีเงินนะครับพร้อมกับเปลี่ยนยางนะครับเป็นยางของ Maxxis 700 นะครับขนาดนะครับก็อยู่ที่ 265 60 R18 นะครับก็เรียกว่าจะใหญ่แล้วก็สวยงามเข้ากับรถของเรามากๆเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ แก้มข้างนะครับ แก้มข้างเนี่ยจะใส่ตัวครอบดำเข้าไปนะครับ ปกติจะเป็นโครเมียมนะครับ จะเป็นครอบสีดำนะครับ แล้วก็ตัวของด้านข้างนะครับ จะติดสติกเกอร์นะครับลายกราฟิกนะครับ ให้กับลูกค้านะครับ ลูกค้าสามารถที่จะเลือกลายสติกเกอร์ได้นะครับ แล้วก็มือเปิดเนี่ยจะเป็นเบ้ากันรอยมือเปิดนะครับ พร้อมกับตัวฟิล์มนะครับ เป็นฟิล์มเซรามิกความเข้ม 60% นะครับ ตัวฟิล์มเนี่ยลูกค้าสามารถที่จะเลือกได้นะครับ แล้วก็กันสาดนะครับ 4 ชิ้นนะครับ พร้อมกับไว้ติดในส่วนของราวหลังคาสีดำให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ด้านข้างนะครับก็จะมีบันไดข้างมาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนสติ๊กเกอร์เนี่ยจะเพิ่มคำว่า Wildtrak นะครับ ตรงนี้ไปด้วยนะครับ ก็เพิ่มลูกเล่นเพิ่มความสวยงามเข้าไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านถัง ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายเนี่ยต้องบอกว่าลูกค้านะครับอยากได้ sport bar แบบทรงสปอร์ตนะครับ ก็จะทำเป็น ทรงเดียวกับ Wildtrak นะครับ เป็นสีดำตัดขอบกับสีส้มนะครับ แบบนี้นะครับ ก็เรียกว่า เข้ากับตัวรถของเรานะครับ แล้วก็ด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายจะใส่ในส่วนของครอบไฟท้ายนะครับ สีดำให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็จะมีส่วนของ กันชนหลังเหล็กนะครับ เป็นของ Outlander นะครับ ที่เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ พร้อมกับหูลากสีแดงนะครับโอเมก้าสีแดง2ฝั่งนะครับ ก็เรียกว่าแข็งแรงทนทานแล้วก็ใช้งานได้ดีทีเดียวนะครับ ตัวรถ Ford XLT นะครับ ตัว 4 ประตูเนี่ยต้องบอกว่าระบบนะครับความปลอดภัยนะครับของรถเนี่ยจะมีในเรื่องของระบบป้องกันการพลิกคว่ำนะครับ ป้องกันการลื่นไถลนะครับ มีให้นะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ แล้วก็ ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังให้แล้วด้วยนะครับสำหรับปีโมเดลนี้นะครับ รถโมเดลนี้นะครับ ก็ถ้าลูกค้านะครับที่กำลังมองหารถยนต์ฟอร์ดนะครับหรือว่าอยากได้โปรโมชั่นดีๆนะครับโปรโมชั่นโดนๆนะครับอยากแต่งรถออกแบบตามสไตล์ลูกค้านะครับ ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามบอยได้นะครับ เบอร์บอยนะครับ 086 นะครับ 323 2518 นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ 086 นะครับ 323 2518 นะครับ ก็อยากได้ชุดแต่งแบบไหน อยากแต่งแบบไหนนะครับ ก็แจ้งเข้ามาได้เลย วันนี้นะครับ บอยขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ